แต่ถ้าตาเนี่ยเราก็ <laughs> อลิสจ้วงเข้าไปที่หน้ามอน มีรูน ตรงไหนไม้วะ safe zone เฮ้ย ตรงนี้ผมไม่มีไม้จริงเหรอวะคือไม่ได้แต่งหัวแต่งแขนขาเชียอาหลำเพราะแต่ง ผมต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะมันไม่มีไม้อะ โอ้วะ นี่ผมเดินหา killer หรือว่าเดินฉีกวะ โอเค ไม่ใช่ rune ถ้าปั่นตรงนี้เงียบๆก็จะ ได้โอเค อันนิ่มหิวแหละ ใช่หลามอันนิ่มหิวมาสักพักละ ฮะใช่ป่าวะ ไม่ใช่โทเทมไฟ โอ้โห นี่ไงอาถรรพ์ไฟฉาย อีกต้องกี่วิ เบื่อหมาหมาที่บ้านมีจนจะเปิดร้านขายมาม่าอ๋อ หมาหมาเป็นมาม่าเพราะหนูก็หิวไปหลาม ลากอเมฆไปด้วยต้มมาม่ากันไป ถ้าเข้ามานี่ผมฉีกไม่ทันนั้นน่ะ กำลังจะหมดรอหมดก่อนเพื่อนเครื่องเสร็จพอดีเครื่องนึง ขอชีสสักหน่อยจากอเมฆ แค่เห็นก็จะเอียนและหมาหมา แสดงว่าไม่มีคนไปดึงเพื่อนเดี๋ยวผมขอเสร็จเครื่องนี้ก่อน ลาไปก่อนสวัสดีอลิสไปนอนแล้วเหรอ เฮ้ยอลิสที่ผมรู้จักน่ะปกตินะประมาณ7 โมงนู่น ตรงนี้มีไม้ ตามหาลูน เสียงมีคนผ้าพันแผล วิเมาส์สะดุ้ง ฆาตกรตัวอะไรวะนะ คลุกแบบแห้งชีสกับมาม่าเกาหลีอร่อยฝุดๆจากหลามมีสูตรด้วยหรอไว้จะลองกินมั่งตอนนี้เบื่อค่อนข้างจะเบื่อแบบว่ามาม่าต้มยำกุ้งอะคลุกแบบแห้งอะไรนะฮะจากอลิสอลิสจะไปนอนแล้วหรอ อันนี้บอกแค่เห็นก็จะเอียอ๋ออันนี้อ่านไปแล้ว ว่าจะสวัสดีครับคุณต้นสวัสดีคุณแม็กครับขอบคุณที่แวะมานะครับคุณแม็ก ก็ถ้าแวะมาทักทายก็ฝันดีล่วงหน้านะคุณแม็กนอนให้เต็มอิ่มตื่นไปทำงานพร้อมกับความสดชื่นนะครับผม ต้องรีบบอกเผื่อไม่อยู่ หมาเกาหลีซื้อข้าวได้จานหนึ่งเลยนะคะ40 บวก เฮ้ย อ๋อ killer เคนานอยู่นะน่า หารุนด้วยถ้าไม่หาก็ปั่นยัดไป หนูกินมาม่าเกาหลีใส่ไส้กรอกใส่ไข่ดาวใส่ชีสอร่อยเหาะ ผมยังอยู่อีกสักพักอ๋อได้เลยครับคุณแม็ก นั้นก็ เฮ้ยโดดเรียกด้วยเหรอเขาคือตัวอะไรก่อน ไฟฉายยังไม่ได้ใช้แน่เลย แบบนี้เวลาจะไปไหนต้องกินตามอาหลามแหละเพราะกินแล้วเหาะได้ ครับผม เฮ้ย ปล่อยเลยต้องไปดึงผมไปดึงขวาเพราะเดี๋ยวเขาแขวนเสร็จเขาต้องไปซ้าย ตามกฎมนเทียนบาน นี่มันคือเดอะไบ เฮ้ยโทเทมไฟ ตัวใครตัวมันเพื่อน เคชักปลั๊กเลยเหรอ เรามาฮิวหน้าโทเทมไฟไหม เอารูไหนเพื่อน เดี๋ยวโทเทมไฟแล้วเพื่อนฉีกได้ไหมเพื่อน โอเค นี่แหละจังหวะนี้แหละ อ้าว กูจะฮิวหรืออะไรเอ้ยเรามีฮิวไวไปเพื่อนปืด ปืดเอาครบ มาแน่เขาไล่ผมแน่วันนี้ไล่ผมแน่ไอรันมาว่ะอ่ะ เข้ามาเข้ามา มาแน่วิเขามูนวอล์กด้วย ว้าว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอ้าว เขาดึงดัง เฮ้ยเดี๋ยวพ่อหนุ่มเมืองนนท์เมือง เอ้าเขาเลยไปไหนอ่ะ แล้วลูนอยู่ตรงนู้นด้วย เขายังไล่ผมใช่หรือเปล่า คือไม่เสร็จเลยเหรอ เอ้าเฮียติงกะเลย เอ้าเขาไม่เห็นผมเหรอ <laughs> โดนไปหนึ่งทีไปมีทิงเคอร์เลอร์ ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปเบิร์ด ไปไหนได้บ้าง เฮ้ยเขาดึงดังมา ดึงดังทางไหนทางไหนโอเคทางนี้ ดึงดังทางไหน ทางไหนโอเค มาแน่พับไม้แน่ ยืดระยะทาง ปึ๊บ ไม้เพื่อนไม้ขอไม้สักหนึ่งแผ่นโอเค โอเคเอารอบนี้เอารอบนี้ รอบนี้รอบนี้มาไหนหมุนมองไหม ไปหมุนหมุนไหม อ้ำ ครับผมครับที่หลังผมจะไม่ดูไอรันแล้วครับไม่ดูแล้วครับ คุณ ทำไมไม่เหมือนที่เขาทำเลยวะ ไม่มีแมวยืดหยุ่นทำไม่ได้ทำไมพี่ต้นอีอย่างแล้วนั่น <laughs> ไม่โอ้โหเมื่อกี้สเต็ปไอรันมันต้องมาแล้วเมื่อกี้ มันต้องใช้แมวยืดหยุ่นนะได้เดี๋ยวตาหน้าไอรัน2ว่ะ <laughs> น่าจะทีเดียวพอเดี๋ยวว่าป่ะ เฮ้ย เฮ้ยครั้งแรกมันไปแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อ อ๋อ อ้าว ครั้งแรกมันตุ้มไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมอันนี้มันตุ้มอีกอะ แล้วผมเมื่อกี้ผมว่าผมก็จุก พอถ่วงเวลาได้นิดหน่อยนะ ทำไมยังปั่นกันไม่เสร็จอีกวะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อหนุ่ม นี่นะ อ้าว อ้าว ไปไม่เป็นเลยถ้าถอนไม่โดนใช้ได้2รอบเอาเหรอ เออโอเค thank you กลายเป็น perk ดีเหมือนกันนั่นน่ะ ที่น่าล่ะคนฮิตใช้ โอเคปั่นนี่แหละไปคือรูนก็ยังอยู่อ่ะ เล่นเกมปั่นไฟเสียงตุบตับตุบตับมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรกันวะน่ะ เฮ้ย Tinkerer อีกแล้วเหรอใช่ป่ะเดินมาเงียบๆอ่ะ ใช่ป่ะวะ อ้าว มีตรงนี้1แผ่นแมททึบ ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้มี2แผ่นให้เล่นถ้าปั่นเครื่องนี้พอจะปลอดภัยอยู่ถ้าเขาแบบว่าไม่วิ่ง มีพยาบาลไหม เนี่ย มาแหน มาไหม ยกไม้ไหม มา เออ ตายยากกำลังจะรีคูลดาว อย่าแก หายปิ้ง ไล่อีกคนหนึ่ง ทำไมถึงต้องมีเอฟเฟกต์ ตอนเปิดกล่องอ้าวแน่นอนดีหลามมันจะได้แบบว่าดูน่าตื่นเต้นว่ามันมีของอะไรจากโดราเอมอนยังไงล่ะครับ เฮ้ย เขาไม่ได้ไล่หรอ ว้าว ผมว่าเขาต้อง Tinkerer มาเลยอะ อยากดักพี่ต้นจังเลยฮะเฮ้ย อามาฟินผมคนเดียวสงสารผมดิผมตัวคนเดียวอะผมคนเดียวแบบตัวรีบๆเลย ผมว่าติงอ๋อโอเค เพราะเดี๋ยว Tinkerer ติดอะถ้าเขามาแห่เดียวนี่แตกดักได้ตามสบายเลยค่ะ เฮ้ยทำไมหลามทำกับพี่แบบนี้ นี่เรา Kemnob นะ มีโทเทมไฟไหมเพื่อน น่า ตรงนี้ยังมีไม้ยังไม่มีแล้วด้วย ตรงนี้มีไม้ไหมเพื่อน ไม่มีไม้แล้วด้วย มีสองที่ที่เราควรจะได้เล่น แล้วก็ติงเกอร์เลอร์เอ้ยไม่ใช่เขาน่าจะมีบาบินคิวป่ะวะ มีเดโวมีลูน เดโวลูน ไหนใครดักพี่ต้นอันนี้ไม่เคยดักพี่ต้นเลยจริงๆ อันนี้โอเคงั้นเข้า <laughs> มัฟฟินเองฟังใครวะเนี่ยฮะ ฟังเจ้าของช่องหรือไปฟังดาบวะ ไม่นะอาหลำ อันนี้เราต้องไปดึงเพื่อน ลงมาสนุกกันก่อน เฮ้ย อันนี้แหละอันนี้แหละของผมมาแล้วอันนี้แหละ ไอรันมาไอไม่มา เราเป็นอะไรไม่เดินอะตาเนี้ยทำไมไม่เดินพ่อหนุ่มฮะ โอ้โห อยู่ๆก็ไม่เดินงี้หรอ โอ้ ไม่เคยเป็นไปตามแผนปวดเหตุ